คุณรู้ไหมคะ เสียงของเราเนี่ยคำพูดของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะคะ และนี่คือสิ่งที่พระแม่กาลีนะคะ ในปาง Matangi นี่ค่ะ ท่านอยากบอกกับเราในวันนี้เลยค่ะ พระแม่ Matangi เนี่ยเป็นหนึ่งในทศวิทยานะที่สำคัญในคติฮินดูนะคะ ท่านได้รับการนับถือว่าเป็นเทพี แห่งเสียง แล้วก็วาจา แล้วก็ศิลปะของการสื่อสารการแสดงออก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะ จึงเกี่ยวข้องกับพลังงานของการสื่อสารโดยตรงเลยค่ะ พระแม่ Matangi นะคะ ท่านกำลังสอนเราว่าคำพูดเนี่ยเป็นมันตราเป็นมนต์ที่เราสร้างขึ้นเองในทุกๆวัน ถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีที่สร้างสรรค์ สิ่งเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับเข้ามาชีวิตของเราค่ะ แต่ในทางกลับกันถ้าเราพูดในเชิงลบ เราก็กำลังสร้างสิ่งที่เป็นพลังงานลบ ให้ดึงกลับเข้ามาหาตัวเองเช่นเดียวกัน พระแม่กาลีในปางนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการฟังเสียงข้างในนะคะ ซึ่งในคติฮินดูเนี่ยเสียงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราฟังเสียงนะคะของตัวเองเนี่ย เราก็กำลังฟังเสียงที่เป็นเสียงคุรุหรือว่าเสียงต้นกำเนิดของเรานะที่มาจากจักรวาลจริงๆ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงมาบอกกับเราจริงๆนะคะว่าถึงเวลาที่เราต้องเชื่อมั่นในคำพูดและเสียงของหัวใจของตัวเองค่ะ ให้เราใช้เสียงนะคะในการนำทางชีวิตนะคะแล้วก็เป็นประตูในการดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ขอให้พระแม่ Matangi นะคะ ช่วยเปิดทางนะคะ เปิดเสียงพลังของคำพูดให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ เพื่อให้ชีวิตของพวกเราเต็มไปด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์ และก็ความจริงแท้ให้กับตัวเองค่ะ และถ้าเผื่อเราอยากเรียนวิธีการสื่อสารกับพระแม่ ผ่านไพ่พระแม่กาลีนะคะ ในแต่ละใบ แม่ครูยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนอ่านไพ่ที่เราจะได้เข้าใจความหมายไพ่อย่างลึกซึ้งนะในทางคติฮินดู แล้วก็ได้สร้างสรรค์พลังของพระแม่ไปพร้อมๆกันค่ะ